I just nothing want for you.
It's Leo Jom. 我想让你教我傣族话。
我是老李小，是เน้นย้ำคำว่าไตชื่อควาก็คือบางให้สูในสอนลิกไต้ปันเฮาไหลอยู่ห้ากูกับแปลมาไอ้แขมาจากสาวใต้อ่ะเออแล้วก็แบบคือสาวใต้สอนลิกไต้ปันอ่ะง่ายๆก็ประมาณนั้น
算力大有卡。
ใครสอนอยู่ใครเฮียนอยู่ลิกใต้อ่ะเออสอนได้ไหมล่ะเธอสอนให้เขาได้ไหมล่ะจะได้ you know
你的笑容就让我融化。
你就为那么久了ว่าลงว่าตั้งยุ่มของสูในมันเฮ็ดให้เขาแบบว่าแบบเหมือนตายแล้วอ่ะเออมีชีวิตแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแบบสาวใต้อ่ะเจอสาวใต้อ่ะ you know แบบตายแล้วอ่ะ นานๆที่เลยมาเจอกันไงมาเจอไอ้เขมาเจอสาวใต้ไงเราแบบถามว่าเอ้ยอยู่ดีกินหวานป่ะเอ้ยประมาณนี้
这是我学来的。
就是的这边的เขาเนี่ยเขาเห็นหูกับสิ่งไหนเห็นหูกับลิกใต้ไหน
龙啊，这树
ลองอันใจสู่อำหูเนี่ยเขาเห็นหูเนี่ยเขาเห็นหูเกี่ยวกับสู่เกี่ยวกับลิกใต้เนี่ยแต่ว่าสู่ก็ไรครับพูดถึงเขา
每天都学了。
每天都记得都ไทยมันเป๋มันกวนนะว่าเรียนรู้ที่จะอาเจียนทุกวันเฮียนอ่ะมันลำบากเว้ยนึกออกป่ะเออ
为了我的幸福。
วาดาบอดาชิงฟูก็เหมือนจังว่าเพื่อว่าความสุขของเขาอ่ะเออไอ้แค่ที่มาจีบสาวใต้อ่ะแล้วมันคือสาวใต้สอนลิกใต้ปั่นไอ้แค่นึกออกป่ะแล้วก็นี่อ่ะมันหยาบกว่าลิกใต้เนี่ยมันเสียงมันหนำมันแบบลำบากใจอ่ะแต่ก็มันก็เฮ็ดกันไงเพราะว่าความสุขไงความสุขที่แบบหันเธอแบบสอนปานอย่างเช่นอ่ะ you know รักเจอสามมาฟีประมาณนั้นอ่ะ
อร่อยน้องสาว
สุยวันเลย
你住在哪里？
อร่อย
因为未来行里
นี่นะ你住在哪里เอ้ย你住在哪里นี่ผมหูมันได้แต้มไว้ผมหูเหมือนกัน
你住在哪里？因为未来
ไอ้
你这么美，你这么美，等我就会唱。
จะไปเฮ้ฮังเฮนี่จริงไปกำหนึ่งอ่ะเพราะว่าไอ้แค่จำอะไรก่อนจากไอ้แค่มาเฮียนลิกไตคือสอนลิกไตแล้วบอกโอเคในขณะเดียวกันกูก็ใครหมอห้องเพลงไตอ่ะมึงไปกำเดี๋ยวห้องเพลงปันฟัง
你听，你说你最
你说你最爱的在这个景อ่ะเหมือนเขาบอกอ่ะมันอ่ะอันก้นสอนลิกไตไม่ยิ่งไหนไม่ยิ่งไหนอาจจะเป็นก้อนเสื้อสีฟ้านี่หรือเปล่าผมหูแต่ประมาณว่าชอบเว้ยเขาชอบเพลงไตอย่างประมาณนี้ฟีลแบบเขาชอบเพลงใต้เออเนี่ยสุมาเห็นลิกใต้ได้สมมติห้องเพลงใต้อยู่ว่าแล้วก็แอดแบบไอ้แขกก็บอกไปกั้มเดี๋ยวเขาฝึกห้องเพลงใต้กั้ม
爱的傣族歌曲。
ได้ชื่อไอ้ใต้ชื่อไกเตอชิงชอยมาฟนีเจ้าจูชางชูชิงเพลงใต้วะเพลงของใต้แน่เดี๋ยวช่วยแบบเพลงไหนเพลงไหนบอกมาเลยก็กับฝึกห้อง
教我傣族话。
波算办理带来故
พอสอนปันลิกไตไลกูโซแต่นะสอนลิกไตสอนห้องลิกไตกว่าเดี๋ยวก็แบบห้องเพลงอะไรเอาไงอะไรกูโซนะเว้ย
的那。
ใจจะ flick you
我不想要只是 flip you。
ยังไม่ใจจะแบบ flick you ก็เหมือนว่าเขาใจแค่แบบว่าแค่จีบอย่างเดียว flick you อ่ะแบบจีบอ่ะflick you คือจีบมึงอ่ะจะว่าแค่จีบอย่างเดียวแค่แบบแค่เฮ็ดมากกว่านั้น
开有的。
เที่ยงไงอยู่ที่เป็นหิมสูแบบตีออกใครอยู่ที่เป็นหิมสูตีออกอ่ะตั้งออกอ่ะตั้งออกของชีวิตเธออ่ะมีเฮาอยู่ที่หิมนั่นนี่เป็นไง
我不想让你感到辛
ไม่ใช่ไปเกิดไปจริงกู
苦。
อู้อู้ก็แบบอู้อู้อู้ใครลำบากเก้ใครลำบาก
别觉得我太着急了。
ไม่เกี่ยวจะเจอเลยเหมือนเฮาน่าจะคิดมากไปเองอย่างทำนองเนี่ยแบบว่าเกินเลยไปหน่อยคิดแบบคิดนำเกินหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
当云门蒙娜丽莎。
ตั้งยุ่มเหมือนโมนาลิซาเห็นไหมกูอาจจะแปลถูกนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
丘比特已经把钱给。
จุ๊บจ้าไปจะเกิดเป็นจริงเจอนี่ก็แปลมาเทพแบบยิงแบบเทพธนูคิวปิดอ่ะรู้จักแบบปิ๊กปิ๊กจิ๊กเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวอ่ะก็หันก่อนยิงเป็นมาหัวใจอ่ะ <laughs> no เพลงนี้พอร์ตบาย Leo Jom เนยอย่าลืมกับฟังเนยกูก็ก้น ชื่อเพลงว่า Shan Language เซิร์ชดิกไทยนี่มันไกลหันแต่แนะนำคือเซิร์ชเป็นดิกอังกฤษหรือว่าชื่อก็เซิร์ชกันแล้วอาจจะหันนะฝากจอม
我想让你教我傣族话，开算力带有卡，你的香就让我融化，有力跟完有。
อยู่ซ่านลิกไตอยู่ค่ะ